เบิ่งอันแตงอยู่อันร้านอัน ผักผลไม้อยู่เมือง Albaha ค่ะโอ้ยสะออนแต่งามเนาะค่ะเนาะ อาหารเพิ่น โอ้ยมักอันเบิ่งมักแตงโมค่ะ กล้วยนะคะเนี่ยแตงโมแตงโม มักหุ่งค่ะ มะละกอ โอ้ยผักผลไม้เพียบ
หัวมันที่อยู่บ้านเราว่า
เอออันนี้บ่ได้ดูสิ
อันนี้น่าจะเป็นโกย
กอยแม่นบ่นี่เอออีหลีแหละนี่กอย บ้าจิโถ โกยอันนั้นเยอะเลยโอ้เพียบ อ่ะเอากล้วยเดี๋ยวนะ นำมาซื้อกล้วยกันนะคะเด้อ สะอ่อนเนาะค่ะเนาะ เออเอาไปอีกแล้วนั่นล่ะ